วิธีทำสบู่ แพ็คสบู่ ใส่ถุงโลด ยัดแดกเข้าไป บ่ผูกได้อเฮ้ย
บ่ได้ผูก
ส่วนหลายนั่น เอาไปนะ ผู้เขาบ่จักนะ เขาก็เอาออกไปแล้ว สบู่เขาบ่มี เขาว่าสบู่ไม่ได้คุณภาพ บ่มีอันน่ะ บ่มีฟองที่แท้ฟองบักหลวงบักหลาย
อันนี้ เป็นผงตีฟองเด้อลูกค้าเด้อบ่แม่นศพมันเด้อ
อย่าเอาออกเด้อ เออ
อันนี้ผงตีฟอง เอามาหลังจากสบู่แล้วเขาก็มัด
ลายมังกรนะจ๊ะเนี่ย แต่งลายด้วยนะ ลายมังกรจ้ะ ที่แท้
เวลาใส่เนาะ
ขี้จะปวก
แกะออกมาจากถุงลูกค้านี่มันก็เป็นนี่ ลูกค้าก็ขอด
เออ ขอด อันนี้ให้เบิ่งแหน่
เออ โอ้ย นี่แล้วก็ขอด
ใส่น้ำตีฟองมานี่ ฮุกใส่หน้าได้เลย
ขอดแบบนี้นี่ ลูกค้าใส่แล้วลูกค้าก็ห้อยไว้
เป็นสมุนไพรเด้อจ้า หน้าตาไม่สวยแต่สรรพคุณโอเคค่ะ เนาะ บ่แม่นหยังนี่ เฮาเฮ็ดเอง บ่แม่นสบู่โรงงาน ที่เครื่องแบบใหญ่ๆ เขาเฮ็ดต้มใหญ่ๆ หั้นนะ ทำสบู่ต้องใจเย็นนะ คนใจบ่เย็นเฮ็ดบ่ได้จ้า แต่ผู้เฮ็ดนี่ใจฮ้อนแฮะ เออ
แต่บ่ทันลูกค้าเนาะ
สวยงามมากๆ เลย นี่ เดี๋ยวจะปรับสีให้ได้แบบนี้ตลอดไป บางช่วงที่สีออกจืดแหน่น้อยหนึ่งกะ มันจะเป็นน้ำสมุนไพรเฮา มันบ่แก่ละ ใบแก่ใบอ่อนหั้นนะเนาะ นี่ อันนี้ใบแก่จัดก็ได้แบบนี้ สวยงามอลังการ อันนี้จะเอาลงยูทูบเนาะ ได้ 100 ปลายก้อน มื้อแลงอีก จะเฮ็ดอีก ถ้าลุกแต่เช้ากะประมาณ 8 โมงปลาย เกือบ 9 โมงก็แล้ว 100 กว่าก้อนนะ เพื่อเฮาถอกจากบล็อกกะเที่ยงบ่าย นี่ล่ะ ทำไป เฮ็ดไปมื้อละเทื่อละ 200-300 ปะไว้ มีลูกค้าสั่งเฮาก็จัดส่งโลดหั้นนะ มันจะง่าย ลายมังกร เฮาเฮ็ดด้วยมือ ด้วยอันนี้ แล้วมันจะออกหน้าตาบ่งาม บางก้อนก็งามงาม เพราะว่าเฮาถอกทีแรกมันจะงาม ตัวเพิ่นออกแบบนี้ค่ะ เวลามันใกล้จะเบิดแล้วมันก้ามหาบ่แล้วเลย มันเริ่มจะก้าม มันมีขี้จะปวก มีฟองหั้นนะ น่ากินมากๆ เลย กินไม่ได้นะ เสื่องลูกเสื่องหลานไปเด้อ ไปซื้อไปก็ได้ มันหอม
ข้าวหาหน่อยได้หลายไปได้มาเบิ่งข้าว
มันหอมคือแนวกินนี่เนาะ ไปจ้า